ไก่ชนญี่ปุ่นครับโคโซโมะ
ค่ะ อ๋อ
ไก่ชนแคระครับ
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือไก่ชนแคะเหรอครับ
ครับ
อ๋อ วันนี้เจอแล้วนะคะ
อันนี้ของอังกฤษ อันนี้ก็ไก่ชนแคระเหมือนกันครับ
ค่ะ
มันมีทั้งหงอนหินกับหงอนแจ้ อันนี้เป็นหงอนแจ้ครับ ถ้าไซส์เล็กหน่อยก็ตัวละห้าร้อยบาท เป็นไซส์ลูกย่อมลงมาหน่อยก็มีนะครับ คู่หนึ่งห้าพัน นี่จะเป็นไก่ฟ้า yellow ครับ
ค่ะ
อายุหนึ่งปีครับ สีเริ่มออกแล้วนะครับ ไก่ฟ้า golden นะครับ
ค่ะ
คู่หนึ่งห้าพันบาทครับ นี่เป็นลูกไก่ดำอินโดครับ
ค่ะ
อายุประมาณเดือนถึงสองเดือนครับ
ค่ะ
สีด่างจะหายากกว่าครับ
อ๋อ หายาก แต่พี่กุ้งขายราคาเดียวกันเลย
ราคาเดียวกันเลยครับ เป็นเป็ดคอดักนะครับ
ค่ะ
อันนี้พร้อมผสมพันธุ์เลยครับ อันนี้จะเป็นไก่โปแลนด์นะครับ
ค่ะ
จะเป็นขนตรงกับขนกลับครับ
ราคายังไงนะคะ
ตัวละร้อยครับ
ค่ะ เป็นนกคุ้มอะไรนะ
คุ้มอเมริกาครับ เป็นไก่แจ้ซาลามอนะครับ อันนี้จะเป็นไซส์เล็ก
ค่ะ ค่ะ
ไก่แจ้ซาลามอนะครับ
ค่ะ
คู่หนึ่งได้เก้าร้อยบาท เป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วนะครับ อันนี้ไข่แล้ว
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกยูงไก่ห่านนะคะ ที่ร้านพี่กุ้งกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ครับ อันนี้จะเป็นไก่ฟ้าเลดี้นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ แปดพัน ครับ ถ้าเป็นไซส์ลูกย่อมลงมาหน่อยก็มีนะครับ คู่หนึ่งห้าพัน
เป็นตัวผู้ใช่ไหมคะนี้
อันนี้ตัวผู้ทั้งคู่ครับ
ค่ะ ถ้าใครอยากได้ไซส์เล็กกว่านี้ก็มี
ครับ
ค่ะ
นี่นำเข้าเหมือนกันนะพี่
อันนี้เพาะได้ในไทยครับ
โหความตื่นเรานิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ
จะแข็งแรงครับ
ค่ะ เขาเรียกสีอะไรอะพี่อันเนี้ย
อันนี้ไก่ฟ้าเลดี้
อ๋อ มันก็คือจะมีสีนี้สีเดียวไหมหรือว่า
ครับ อ่า จะมีสีนี้สีเดียวครับเลดี้
ค่ะ อันนี้เขาก็คือพอได้จากไทย
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะสวยกว่านี้นะครับ นี่สียังไม่เต็ม
ค่ะ การเลี้ยงตรงนี้ก็คือเราไม่ต้องขออะไรใช่ไหมคะพี่ก็คือถูกต้อง
ครับไม่ต้องขอใบอนุญาตครับ
ค่ะ
นกนี้จะเป็นไก่ฟ้า yellow ครับ
ค่ะ
อายุหนึ่งปีครับ สีเริ่มออกแล้วนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเขาจะออกสีสวยกว่านี้อีกใช่ไหมคะ
ครับ สีสวย
ค่ะ
อันนี้ตัวละสองพันครับ
อันนี้เป็นตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ถ้าเล็กกว่านี้มีไหมคะพี่
เล็กกว่านี้ก็มีครับ
ค่ะ
ถ้าเล็กตัวละพันครับ
แต่
ครับ อันนี้จะเป็นลูกไก่ฟ้า yellow ครับ
อ๋อ ท่านี้จะเป็นลูกนะคะ
ครับ มีทั้งผู้ทั้งเมียเลยนะครับ ตัวละพันครับ
ถ้าเป็นไซส์นี้ก็คือตัวละหนึ่งพัน
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่นี้
อันนี้ประมาณสี่ถึงห้าเดือนแล้วครับ
ค่ะ มีให้เลือกหลายตัวนะเนี่ยกรงนี้ด้วยไหมคะเนี่ย
ครับครับ จะมีเยอะครับ
ค่ะ อ๋อ ถ้าไซส์นี้ก็คือจะมีเยอะเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้จะเป็นลูกไก่ฟ้าโกลเด้นนะครับ
ค่ะ
อายุประมาณหกเดือนครับ
ค่ะ
หกเดือนเจ็ดเดือน สีเริ่มออกแล้วนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งพันห้าครับ
ตัวละพันห้านะคะ
ครับคู่หนึ่งถ้าคู่หนึ่งลดได้นะครับ
ถ้าเป็นไซส์นี้ ค่ะ ลดได้ประมาณเท่าไหร่พี่ถ้าคู่หนึ่ง
สองพันห้าครับ
ค่ะอู้ลดห้าร้อยเลย
ครับ
ค่ะ อันนี้สีก็กำลังเริ่มออกกันบ้างแล้วนะคะเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้จะเป็นไก่ฟ้าโกลเด้นนะครับ
ค่ะ
คู่หนึ่งห้าพันบาทครับ พ่อแม่พร้อมผสมพันธุ์เลยครับ
ค่ะ อันนี้สามารถแยกได้ใช่ไหมคะพี่ค่ะ
แยกได้ครับ
ถ้าแยกคือยังไงคะนี้
ถ้าแยกก็ตัวผู้สองพันห้าแต่ถ้าตัวเมียแยกจะเพิ่มอีกห้าร้อย
ค่ะตัว
เป็นสามพันครับ
ตัวเมียก็ถ้าแยกก็คือสามพัน
ครับ ตัวเมียจะหายาก
ค่ะ แต่ถ้าซื้อเป็นคู่ก็จะถูกกว่า
ครับ
ค่ะ
ครับนี่เป็นนกยูงอินเดียนะครับ
ค่ะ
อายุประมาณหกเจ็ดเดือนครับ ตัวหนึ่งที่สามพันห้าครับ
ค่ะ
ไซส์เล็กกว่านี้ลงก็มีนะครับ ไซส์เล็กก็สองพันห้า
ค่ะ อันนี้ก็ราคาก็ตามไซส์ด้วย
ครับ
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียคะพี่
ตัวผู้สองตัวเมียหนึ่งครับ
ดูยังไงเอ
ดูลายครับ
่ย
ถ้าลายไม่มีขีดอะ
ค่ะ อ่า อันนี้
ที่ตัวจะเป็นตัวเมีย
อันนี้คือตัวเมีย
ครับ ดูจากกลางหลังนะครับ
ค่ะ
ถ้าสองตัวนั้นจะเป็นตัวผู้
อ๋อ ถ้าสองตัวนี้จะเป็นตัวผู้
ดูลายกลางหลังนะครับ
ค่ะ
ถ้าไซส์เล็กก็ตัวไม่เล็กนะครับ ตัวประมาณเป็ดไข่บ้านเราอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นสองพันห้า
อันนี้ก็มีหลายไซส์นะคะอันนี้ถ้าอยากได้เล็กกว่านี้ก็มีนะคะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่มีที่หน้าร้าน
เอ่อจะเหลืออยู่ข้างหน้านู่นครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปถ่ายดูกันอีกทีนะคะ
ครับ อันนี้เป็นนกยูงนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งสองพันห้าครับ
ไซส์นี้ก็คือไซส์เล็กนะคะ
ครับ
ก็คือ สองพันห้าร้อย นะคะ วันนี้เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวที่บ้านมีอีกนะครับ
อ๋อมีอีกนะคะ
มีอีกสิบกว่าตัว
ค่ะ อันนี้ก็อยากได้ไซส์ไหนก็ลองสามารถติดต่อสอบถามมาทางพี่กุ้งได้นะคะ
ครับ อันนี้จะเป็นลูกไก่ดำอินโดครับ
ค่ะ
อายุประมาณเดือนถึงสองเดือนครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งสองร้อยบาท
ตัวละสองร้อยนะคะเนี่ย
ครับ
ไซส์ใหญ่กว่านี้ไม่มีนะ
ไซส์ใหญ่หมดไปแล้วครับ
อ๋อ มีด้วยใช่ไหมคะ
ครับไซส์ใหญ่สามร้อย
ค่ะ แต่ว่าวันนี้หมดก็ยังพอมีเข้ามาเรื่อยๆไหมพี่
หมดครับ มีครับ มีเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ ท่านใดที่อยากได้ไซส์โตกว่านี้ก็มีนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาทางพี่กุ้งได้นะคะนี้ แต่วันนี้ที่มีอยู่ก็คือไซส์เล็กนะคะนี้ อันนี้เขาก็เน้นไปทางกินได้ใช่ไหมคะเป็นไก่ดำตุ๋น
ครับกินได้แล้วก็สวยตัวเนี้ย
ค่ะ ถ้าเขาโตเขาจะออกดำๆสีแบบว่าเงาๆใช่ไหมคะ
ครับ ดำสีเงาเงาแบบลุงๆเลย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นห่านนะครับห่านเทา
ค่ะ
ตัวหนึ่งสามร้อยบาทครับ
ตอนนี้เหลือตัวเดียว
เมื่อเช้ามาเยอะเลย
ค่ะ ถ่ายไม่ทันค่ะไปเมื่อกี้แล้วค่ะ กี่ตัวไม่รู้อะเมื่อกี้เยอะเลยอ่ะ ราคายังไงคะพี่นี่
สามร้อยบาทครับตัวหนึ่ง
สามร้อยนะคะ แต่ก็เดี๋ยวมีเข้ามาเรื่อยๆ
ครับมีเรื่อยๆครับ
ค่ะ อันนี้อายุกี่วันเนี่ยพี่เนี้ย
อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ค่ะ
นี่จะเป็นห่านนะครับสีขาวครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งห้าร้อยบาท
ราคาสีขาวจะแพงกว่า
แพงกว่าครับ
ค่ะ ตอนเล็กเขาจะสีเหลืองใช่ไหมคะแต่พอโตเขาจะถึงจะเป็นสีขาว
ครับ เป็นสีขาว
ค่ะ
ด่างก็มีนะครับด่างหมดไปแล้ว
แล้วด่างราคายังไงอะคะ
ด่างก็เท่ากันเลยครับ
ค่ะ ด่างคือยังไงอะออกยังไงพี่
จะเป็นขาวดำ
อ๋อ ขาวดำ
บางตัวก็หัวดำ
ค่ะ
แล้วก็ปีกสองข้างสีดำตัวสีขาว
ค่ะ อ๋อ มีด่างด้วยแต่หมดไปแล้ว
ครับ
แต่ก็พอมีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะอ๋อท่าน
ครับ สีด่างจะหายากกว่าครับ
อ๋อ หายาก แต่พี่กุ้งขายราคาเดียวกันเลย
ราคาเดียวกันเลยครับ
ท่านใดที่อยากได้สีด่างนะคะ ก็ลองสอบถามมาทางพี่กุ้งได้นะคะเนี่ย แต่ว่าวันนี้ไม่มีให้โชว์นะคะ
สวัสดีครับเชื่องมากเลยครับ
<laughs> อ้าว อย่าได้จับกันทั่วจตุจักรแล้วนะคะเนี่ย ตอนนี้เริ่มออกกันแล้วค่ะเนี่ย
อันนี้เป็นเป็ดคอดักนะครับ
ค่ะ
อันนี้พร้อมผสมพันธุ์เลยครับคู่หนึ่งสี่พันครับ
ตัวผู้ตัวเมีย
คู่เมียครับตัวผู้หางเขาจะแหลมๆตรงปลายอ่ะ
ค่ะ อ๋อ นี่คือตัวผู้
ครับ
ข้างในคือตัวเมีย
ครับ
อันนี้อายุเท่าไหร่นะพี่
เอ่ออันนี้ประมาณแปดเดือนแล้วครับ
อ๋อ งั้นก็เริ่มที่จะผสมพันธุ์แล้วเหรอคะ
ได้แล้วครับผสมได้แล้ว
ค่ะ คู่ละเท่าไหร่นะคะ
คู่หนึ่งสี่พันครับลดได้อีกนะครับ
ยัง อ่า ยังสามารถลดหรือต่อราคากันได้นะคะอันนี้
ครับนี่เป็นเป็ดมินิมลาดครับ
ค่ะ
หัวเขาจะเป็นสีเขียว
ค่ะ
คู่หนึ่งสองพันห้าครับอันนี้
ค่ะ ไปเล่นกันไปแล้ว อันนี้ก็ตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
ดูยังไงอะคะอันนี้
ตัวหัวเขียวครับจะเป็นตัวผู้
ค่ะ ค่ะส่วนตัวนี้ตัวเมีย
ตัวเมียเขาจะลายลาย
ค่ะ ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้
ครับ
ค่ะ ไปเล่นกันแล้วค่ะนู่นนะคะ <laughs>
มันจะเป็นไก่โปแลนด์นะครับ
ค่ะ
จะเป็นขนตรงกับขนกลับครับอันนี้
ค่ะ
ตัวหนึ่งห้าร้อยบาทครับ
เขาออกโทนดำมาแล้วค่ะเนี่ยแล้วก็มีเหมือนทองทองเหลืองๆอะนะคะ
ครับ
ตัวละห้าร้อย
ห้าร้อยครับ
ค่ะ
ข้างล่างก็เหมือนกันครับอันนี้อายุประมาณห้าเดือนครับห้าเดือนหกเดือน
ค่ะ ค่ะ ข้างล่างก็มีนี่ค่ะ
เหมือนกันครับ
เนี่ยพี่กุ้งบอกข้างล่างก็มีนี่ค่ะ ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันครับ
ค่ะ มีให้เลือกกันอ่ามันอันโซนอันนี้ก็จะเป็นสีอะไรอะออกขาวๆนะคะกับสีทองนะคะนี้
ขาวๆครับ
โปแลนด์ตอนนี้ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะพี่
ครับ
ค่ะ ราคาก็คือห้าร้อยทุกตัวเลย
ครับถ้าเป็นคู่ก็ลดได้นิดหน่อยครับ
ค่ะ อ๋อ เป็นคู่ยังสามารถลดได้นะคะ แจ้งพี่กุ้งนะคะ มาจากช่องครอบครัวโอลีนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งลดให้นะคะ
นี่จะเป็นคุ้มนะครับ ตัวที่ขนหายมันนี่คือตัวเมียนะครับเขาจะโดนผสมพันธุ์
ค่ะ
ไข่แล้วนะครับ ทุกตัว ตัวเมียทุกตัวเลยไข่
อ๋อ ถ้าเขาผสมพันธุ์เขาจะจิกตัวเมียใช่ไหมคะขนตัวเมียก็จะไม่ค่อยมีนะคะนี้ค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็ขึ้นใช่ไหมพี่
ครับ
ค่ะ ราคายังไงนะคะ
ตัวละร้อยครับ
ค่ะ เป็นนกคุ้มอะไรนะ
คุ้มอเมริกาครับ
นกคุ้มอเมริกานะคะ อันนี้ก็ให้ไข่แล้ว วันนี้ไม่เจอเลยพี่กุ้งเก็บไข่ไปแล้วเหรอคะ
<laughs> เก็บไข่ไปแล้วครับ
ค่ะ ไข่ทุกวันเลยไหมเนี่ยพี่
ทุกวันเลยครับวันนี้
ค่ะ พี่กุ้งเอาไปฟักไหม
พอดีมีลูกค้ามาขอไป
อ๋อ พี่กุ้งก็ให้ไปนะคะนี้
ครับคนในสวนเนี่ยครับเขาขอไปฟัก
ค่ะ อ๋อ เขาก็ไปฟักได้ใช่ไหมนั้นเขามีตู้ฟักหรือว่ามี
ครับ เขาเขามีตู้ฟักครับเขาเพิ่งซื้อมา
อ๋อ ลองเอาไปทดลอง
ครับ อันนี้จะเป็นไก่ซิลกี้นะครับ
<laughs> ค่ะ
เป็นลูกอายุประมาณหนึ่งเดือนถึงเดือนครึ่ง และอีกตัวหนึ่งก็เป็นมินิโคชิน
อ๋อ อีกตัวหนึ่งก็คือมินิโคชิน
มินิโคชินครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งสองร้อยครับ
เหมือนกันเลยนะคะ
เหมือนกันเลยครับ
ราคาเดียวกันก็คือตัวละสองร้อยนะคะ วันนี้เหลือน้อยแล้ว
ครับเมื่อเช้ามาเยอะเลย
ค่ะ แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ตอนนี้เหลือสามตัวนะคะ เนี่ย แต่ก็เดี๋ยวมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ซิลกี้จะขายดีมากเลย
ซิลกี้ขายดีค่ะ
ครับ
กำลังนิยมเลี้ยงกันไหมคะ เขาสวยด้วยนะคะ
ครับ
ซิลกี้
โตอีกนิดนึงเขาจะฟูทั้งตัวเลย
ค่ะ ถ้าเป็นคู่อยู่ยังสามารถลดได้บ้างไหมพี่
ถ้าเป็นไซส์เล็กจะลดไม่ได้แล้วครับ
อ๋อ ถ้าไซส์เล็กลดไม่ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าโตก็ลดได้
ก็ลดได้นิดหน่อยครับ
อย่างตัวเล็กเราดูได้ไหมพี่ ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย เราดูออกหรือยัง
เอ่อดูที่หงอนเขาครับ อย่าให้เหมือนกันก็เพศก็จะต่างกัน
ค่ะ พอสังเกตว่าแต่
เวลาซื้อไปเป็นคู่ครับก็ดูหงอนให้หงอนเล็กตัวหนึ่งหงอนใหญ่ตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ นั่นก็คือวิธีสังเกตเบื้องต้น
ครับคร่าวๆ
ค่ะ
เป็นไก่ชนญี่ปุ่นครับโคโซโมะ
ค่ะ อ๋อ ตัวผู้ตัวเมียเหรอเนี่ย
ตัวหนึ่งห้าร้อยบาทครับ อ่าตัวผู้ตัวเมียเลยครับ ดูที่หงอนครับ
ค่ะ ตัวตัวผู้ดูเหมือนตัวสูงใหญ่นะคะเนี่ย
ครับ
แต่ตัวเมียดูเล็กเลย
ครับ
ตัวละ
ห้าร้อยบาทครับ
ค่ะ ถ้าเป็นคู่นี้ลดได้ไหมพี่
เก้าร้อยได้ครับ
ค่ะ เป็นไก่ชนญี่ปุ่น
ครับ
โตมีไหมคะ ถ้าไซส์โตเรามีไหมพี่ตอนเนี้ย
เอ่อไซส์โตไม่มีเลยครับ
ค่ะ แล้วพี่กุ้งเคยเห็นตอนโตไหมคะ
เคยเห็นครับ สูงสักประมาณศอกกว่า
ค่ะ ก็คือเหมือนสูงๆผอมๆอะไรประมาณนี้เลยใช่ไหมคะ
ๆครับ
ค่ะ
ไก่ชนแคระครับ
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือไก่ชนแคะเหรอครับ
ครับ
อ๋อ วันนี้เจอแล้วนะคะ
อันนี้ของอังกฤษ
มี เอฟ ซี ถามมาเหมือนกันนะคะ เนี่ย แต่เราก็เพิ่งเจอนะคะ เนี่ย ปกติหนูก็ไม่เจอร้านพี่กุ้งนะ
ครับ
อันนี้เพิ่งมีมาเหรอคะ
ครับ
ค่ะ ไก่ชนแคระของอังกฤษ
ของอังกฤษครับ
มันมีหลายสายพันธุ์เหรอคะ หรือว่ายังไง ถ้าไก่ชนแคระ
เอ่อแล้วแต่รูปทรงของเขาอะครับ
ค่ะ
แต่ของอังกฤษจะสวยหน่อย
อันนี้ยังไงคะเนี่ย
สีเขากำลังเริ่มออกแล้วนะครับ
ค่ะ
เขาจะสวยกว่านี้อีก
ตัวผู้ตัวเมียยังไงคะเนี่ย หนูเห็นเหมือนจะมีหงอนเหมือนกันหมดเลย เนี่ยตัวผู้ไหมคะเนี่ย
ตัวผู้ครับอันนั้นนะ
อันนี้อ่ะตัว หรือตัวผู้เหมือนกันหมดไหมคะเนี่ย ดูออกหรือยังพี่กุ้ง
อ่าตัวนี้น่าจะตัวเมีย
อ่า หนูว่าตัวเนี้ยน่าจะตัวเมียค่ะ
ตัวขาวอ่ะตัวผู้ กับตัวนี้ตัวผู้
อ่า เนี่ยสองตัวเนี้ยตัวผู้
มีอีกนะครับที่บ้านมีเยอะเลยสามสิบกว่าตัวผมเพาะไว้
อ๋อ มีมีเยอะเลยเหรอคะอันนี้
สีแปลกๆก็มี
ค่ะ ราคายังไงคะพี่กุ้งตอนเนี้ย
เอ่อตัวหนึ่งแปดร้อยครับ
ตัวละแปดร้อย ถ้าเป็นคู่ยังลดได้บ้างไหมคะ
ครับเพราะว่าหน้าร้านขายอยู่ตัวละพัน
อ๋อ
ผมคิดแค่แปดร้อยคู่ละพันห้าครับ
ค่ะ หน้าร้านพี่กุ้งอาจจะขายตัวละหนึ่งพันแต่ในคลิปของเราอ่ะพี่กุ้งลดให้เหลือแปดร้อย
ครับ
ค่ะ
คู่หนึ่งพันห้า
ค่ะ
ลดให้อีกครับ
ลดให้อีก <laughs> อ๋อ
ที่บ้านมีเยอะนะครับ
ยังมีอีกเยอะนะคะเนี่ย หมายถึงเขามีสองสีใช่ไหมเนี่ยพี่
ครับมีหลายสีครับเป็นสีไก่ชนก็มีครับ
อ๋อ มีหลายสีด้วยใช่ไหมคะนี้ ค่ะ เนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะคะเนี่ย เพราะว่าปกติร้านพี่กุ้งก็ไม่ไม่มีเข้ามา แต่ตอนนี้มีแล้วนะคะ
มีจริงๆก็มีมาเรื่อยๆครับแต่มีมานิดนึงก็หมดแป๊บเดียวก็หมด
อ๋อเราก็เลยไม่เคยเจอ
ครับ
ค่ะ ร้านพี่กุ้งมีนะคะ
อันนี้ก็ไก่ชนแคระเหมือนกันครับ
ค่ะ
มันมีทั้งหงอนหินกับหงอนแจ้อันนี้เป็นหงอนแจ้ครับถ้าไซส์เล็กหน่อยก็ตัวละห้าร้อยบาท
ค่ะ ก็คือกรงนี้ก็คือห้าร้อย
ครับ
ค่ะ หงอนเป็นยังไงนะพี่
อันนี้เขาเป็นหงอนแจ้นะครับ
ค่ะ
แต่กรงบนเมื่อกี้จะเป็นหงอนหินจะมีนิดเดียว
อ๋อ
อ่าอ๋อก็คือก็คือหอนหงอนหินก็จะเป็นแค่ตุ่มเล็กๆนะครับ
มี
ครับ
ค่ะ ส่วนหงอนแจ้ก็คือเหมือนไก่แจ้ที่สวยๆนะคะนี้
เหมือนไก่แจ้
ถ้าไซส์นี้ก็คือตัวละ
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยนะคะ มีเยอะไหมคะถ้าไซส์นี้
มีเยอะครับ
ค่ะ ก็ยังมีอีกเยอะนะคะ
ครับอันนี้จะเป็นไก่ดำอินโดนะครับไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง
ค่ะ
อันนี้ตัวละสามร้อยครับ
อ๋อ ถ้าไซส์ใหญ่ขนาดนี้ก็สามร้อยนะคะ แต่ใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วครับ
ค่ะ ไซส์นี้ก็คือสามร้อยนะคะ มันนี้เหมือนน้อยอ่ะ แต่ปกติมีเยอะไหมคะ
ครับอันนี้มีเข้ามาสี่สิบตัวตอนนี้จะเหลือแค่นี้แล้วครับ
ค่ะ แต่ก็เดี๋ยวมีเข้ามา
ครับ
ค่ะ
นี่เป็นลูกไก่ต๊อกนะครับ ตัวหนึ่งสองร้อยบาท
ตัวละสองร้อยนะคะ
เหลือแค่สองตัวแล้วครับ
ค่ะ แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ ไซส์นี้อายุเท่าไหร่คะพี่
อันนี้ประมาณเดือนครึ่งครับ
ค่ะ วันนี้เหลือแค่สองตัวนะคะ แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
นี่จะเป็นไก่แจ้ขาวหางดำนะครับแล้วก็ขาวล้วน
ค่ะ ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่สี่ร้อยบาทครับ
ทั้งสองสีเลยใช่ไหมครับพี่
ครับ
อ๋อ ข้างในมีอีกตัวนะคะเนี่ย มองไม่เห็นค่ะ นี่นี่นี่มีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ วันนี้ ยังไงคะเนี่ยตัวผู้หมดเลย
ครับตัวผู้หมดเดี๋ยวจะมีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะ อยากได้ตัวเมีย แต่ว่าวันนี้ไม่มีนะคะ
วันนี้หมดแล้วครับตัวนี้
ค่ะ วันนี้ตัวเมียหมดนะคะ แต่ก็เดี๋ยวมีเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าเป็นคู่ยังลดได้ไหมคะพี่
ได้ครับเดี๋ยวเป็นคู่รถได้
ค่ะ
อันนี้เป็นไก่ซิลกี้นะครับพ่อแม่เลยอ่ะตัวนี้
ค่ะ ให้ไข่แล้วเหรอคะ
ไข่แล้วครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งแปดร้อยบาทครับ
ค่ะ
คู่หนึ่งได้พันห้า
แยกได้เหรอคะ
ได้ครับมีเข้ามาเรื่อยๆ
อ๋อ แยกได้ แต่ถ้าจะรับเป็นคู่ก็ได้
ครับ
ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะนี้
นี่จะเป็นไก่ซีไบนะครับ
ค่ะ
คู่เมียเลย ตัวหนึ่งแปดร้อยครับ
ค่ะ
คู่หนึ่งได้พันห้า
ค่ะ แยกก็ได้ใช่ไหมคะพี่
แยกได้ครับ
ค่ะ แต่นี้ก็คือเป็นตัวผู้กับตัวเมีย
ตัวผู้กับตัวเมียเลยครับ
ถ้าจะรับแยกก็ได้ ไข่หรือยังคะเนี่ยคู่นี้
ยังครับ
อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้น่าจะประมาณสามเดือนสามสี่เดือน
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นไก่แจ้ซาลามอนะครับ
ค่ะ
คู่หนึ่งได้เก้าร้อยบาทเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วนะครับอันนี้ไข่แล้ว
อ๋อ ไข่แล้วนะคะ
จะมีหลายสีเลยครับมีหลายสีเลยนะครับ
อันนี้เหลือน้อย อ๋อ มีหลายสีเลย นี่ค่ะ ข้างล่างก็มี ราคายังไงอะคะพี่
คู่หนึ่งได้เก้าร้อยครับ
ค่ะ คู่ละเก้าร้อยนะคะ อันนี้ด้วยไหมคะเนี่ยคู่ไปเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ ครับนี่ด้วยฮะนี่
ค่ะ อันนี้ด้วยนะคะเนี่ย ไล่ไปเลยนะคะเนี่ย มีหลายสีเลยค่ะ
นี่ด้วยครับ
ราคาเดียวกันหมดเลยนะคะพี่
ราคาเดียวกันหมดเลยครับ
ค่ะ อันนี้ด้วยเหรอคะ
ครับ
ตอนนี้ราคาถูกลงเหรอครับพี่
เออไม่ถูกครับปกติมันอยู่ที่พันห้าคู่หนึ่งอ่ะ
อ๋อ
แต่ที่ผมมีเยอะก็เลยลดได้นะผสมพันธุ์กันแล้ว
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ครับนี่เป็นไก่แจ้ซาลามอนะครับอันนี้จะเป็นไซส์เล็ก
ค่ะ ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่พันห้าครับ
ทรงเขาสวยใช่ไหมคะพี่
ครับ
ค่ะ
ไข่แล้วด้วยนะครับเนี่ย
อ๋อ ไข่แล้ว อันนี้คือตัวเมีย
ตัวเมียครับ
ตัวนี้ตัวผู้
ครับ
ตัวละพันห้า
ตัวละพันห้า
ค่ะ ทรงสวยคือ
เขาจะตัวเล็ก
ค่ะ
สั้นๆแล้วก็ตั้งขึ้นครับ
ค่ะ
อ๋ออกอกตั้งเหรอครับ
โชว์หน่อยได้ไหมเนี่ย
ครับ
โชว์หน่อยได้ไหมลูก อ๋อ ไข่แล้วนะคะ ตัวเมียไข่แล้วนะคะ อ้าว เริ่มไปแล้วนะคะเนี่ย ค่ะ ราคายังสามารถต่อรองกันได้ไหมคะนี้
ครับได้นิดหน่อยครับ
ค่ะ
ข้างล่างก็ราคาเดียวกันนะครับตัวละพันห้า
อ๋อข้างล่างนี้ด้วยเหรอคะ
ครับ
สีขาวนะคะเนี่ยค่ะ
สีขาว
เดี๋ยวขอเปิดดูนิดนึงอ่านี่ค่ะ อันนี้ก็พันห้าเหมือนกัน
พันห้าครับ
อ๋อ
คู่เมียไหมคะเนี่ย
คู่เมียอะไรครับ
แต่ก็คือแยกได้
แยกได้ครับ
มันต่างกันระหว่างอ่าเกรดธรรมดากับเกรดพิเศษยังไงครับพี่
เอ่อต่างกันที่ขนาดครับ
ค่ะ
เขาจะตัวเล็กเล็กลงมาเกือบเท่าหนึ่งเลย
อ๋อ ก็คือตัวเขาจะเล็กลงมา แต่ก็คืออายุผสมพันธุ์เขาก็คือได้แล้วแต่เป็นไซส์ตัวเล็ก
ได้แล้วครับ
อกเขาแอ่นไหมคะเนี่ย สำหรับไซส์นี้ก็ที่ว่าต่างกันนะคะ ถ้าคู่เนี้ยเขาจะตัวเล็กไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไซส์อันนี้มาตรฐานทั่วไปใช่ไหมคะ
มาตรฐานครับ
ครับจะเป็นไซส์กลางๆครับ
เขาก็จะตัวใหญ่ ราคาก็เลยต่างกัน
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือให้ไข่แล้วทั้งหมดนะนะคะ
ไข่แล้วครับ
ค่ะ แต่ตัวนี้ต่างกันครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ตัวจิ๋วไปเลยอะกับตัวข้างในอะนะคะ เนี่ย ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย